บรรยากาศหลังบ้านครับฝนตก
มันมาแล้ว
หมอกเต็มเลย เป็นไรลูก
มาแล้วบอกมันต้องให้ลินหน่อย
อะไรนะ
มาแล้วมันทำให้ลินหน่อย
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรเดี๋ยวป๊าป๊าทำให้
มันมา
MinMin ทำอะไรอ่ะ
ทำเอง
กูทำอะไรอ่ะ
อืม ข้าวหมูชุบแป้ง
อ้าวน้องเจ๊ทำอะไรน้องล่ะ
ไม่ทำอะไรแล้ว
แล้วถอดหมวกให้น้องทำไม
ก็เลี้ยงทานเอาข้าวให้น้องเลย
เสร็จแล้วทำไม จะโดนใช่ไหม อืม LinLin LinLin จะดูใส่น้องทำไมอ่ะ
หมูชุบแป้งทอด อืม นี่ไก่ครับเลี้ยงไก่หลังบ้านครับตอนนี้ นี่ครับฝนตกครับฝนตกเมื่อคืนตกทั้งคืนเลยครับ หมอกเต็มเลยครับ หลังบ้านครับตอนนี้ ไม่ตกสองวันแล้วก็เมื่อคืนตกเลยครับตกหนัก ตั้งแต่ตีหนึ่ง วันนี้เลยเจอบรรยากาศแบบนี้นะครับหมอกเต็มเลยครับ นี่ครับเลี้ยงไก่ไว้หลังบ้านเลยนะครับตอนนี้ เราที่แล้วเต็มเลยครับไก่ไข่ไปหมดแล้วครับ นี่ตอนเช้าๆก็ แฟนก็ทำกับข้าวตรงนี้ครับ ทำกับข้าวตรงนี้ชมวิวไปตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมหน้าบ้านนะครับ นี่ครับเวลหน้าบ้าน หมอกเต็มเลยครับ ปลูกต้นหอมไว้หน้าบ้านด้วยนะฮะ ปลูกพริก บ้าน วันนี้ดูแล้วน่าจะ ฝนตกทั้งวันนะครับ นี่ครับสองพี่น้อง LinLin กับ MinMin นะครับมา ชมวิวหน้าบ้านตอนเช้า วันนี้วันเสาร์ไม่ไปโรงเรียน นี่ครับ อีกอาทิตย์หนึ่งแปดเดือนแล้วครับ MinMin สวัสดีครับ นี่ฮะเลงเลง
ป๊า ป๊าป๊ากินขวบแล้ว
หาบาบ้าสามสิบกว่าแล้วลูก
ทีนี้ทีนี้ยังสาวขวบอยู่เลย
นี่ครับ
ก็จะออกไปมานี่
ฝน
มานี่
นี่ครับมีหลายจุดนะครับที่วาดรูปไว้กำแพงแถวบ้านนะครับผม LinLin LinLin เรียน <coughs> ชั้นอะไรล่ะครับเรียนหนังสือ อนุบาลหนึ่งทับสาม
สาม
ใช่ไหมมีเพื่อนเยอะไหม มีกี่คนโอ้เพื่อนเยอะเลย วันหยุดหยุดวันหยุดไปกี่วันแล้ว วันหยุดไปสี่วันแล้ว เนื่องจากโรงเรียนมีมือเท้าเปล่าแล้วก็สั่งหยุดเรียนนะครับ อ๋ออันนี้ก็อยากคุยด้วยนะครับMinMin ก็อยากคุยด้วยครับ อยากไปเที่ยวครับ อยากไปเที่ยว
ต้องเคี้ยวแล้วอยู่โอเจ็บ
อ่า ถ้าฝนไม่ตก อ่าไม่มีหมอกแล้วก็ตรงนี้จะมีพระธาตุนะครับจะเห็นพระธาตุครับตรงฝั่งนี้ครับเพราะที่จุดนี้ครับผม
นี่
อ่า เป็นไรครับน้องMinMin ไม่ อยากให้อุ้มแล้วครับ อ่า
นี่ภาษาด้วย
อืม อืม ไหนไปชมวิวหลังบ้านอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับ แป๊บหนึ่งก็ บรรยากาศเปลี่ยนแล้วครับดูสิครับเริ่ม เห็นอันนี้แล้วครับ หมอกเริ่มจางลงแล้วครับ ไม่ถึงสิบสิบห้านาทีแป๊บเดียวมันก็เปลี่ยนอีกแบบนึงแล้วครับ มาไวครับหมอกมาไว
แล้วมันเอาเรืออย่าง
อืม นี่ครับได้กินแล้ว
ทำไมคะ
อืม
หนูคือพ่อเจ้าของพี่เก๋อ่ะ
จะเสร็จแล้วค่ะ
นะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราอีก
ทำไมค่ะ
เราอีกแป๊บน้องนะคะอยู่ในจานค่ะลูก
นี่เหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
อืม
<laughs> เดี๋ยวให้กินนะคะ รออีกแป๊บหนึ่ง
นี่ครับสว่างขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวจะลงไปให้อาหารไก่นะครับ วันนี้ยังไม่ได้ให้อาหารไก่เลยครับ ครับข้าวโพดให้อาหารไก่ แล้วตอนนั้นมีตัวเล็กนะครับเดี๋ยว ไก่ตัวเล็กเพิ่งฟักออกมาสองวันนะ